คุณแม่คุณแม่ดูสิกระต่ายกิ้วหูยาวมากเลยนะ
โอ้โหกินนี่เลยลูกตาของคุณแม่มเดินได้เท้าโต
อุ้ยหัวโต
ตุ๊ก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 
อีครูแหม่มเล่นอะไรกันเหรอคะ
ด้วยค่ะ อุ้ยกำลังเล่นตุ๊กตาคุณต่ายอยากเล่นไหมล่ะ
ครูต่ายว่าเล่นอันเนี้ยไม่สนุกเลยค่ะเราไปเล่นเกมทายสัตว์อะไรเอ่ยดีกว่าไหมคะ
อุ้ยดีค่ะดีค่ะ
ไปค่ะอยากเล่นค่ะอยากเล่น
ครูต่ายมีคำถามนะคะ ตัวอะไรเอ่ยตัวใหญ่ๆจมูกยาวๆตัวอะไรคะ
อุ้ย สิงโตแน่ๆเลยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จมูกเขายาว
ยีราฟอ้าวไม่
ตัวอะไรคะ
ไม่รู้แล้วค่ะคุณตาย
ตัวอะไรคะไม่รู้ตาย
ก็คือตัวช้างนั่นเองค่
โอ
โอ้
ะ
้
ฮะ
มาถึงคำถามข้อที่2นะคะสัตว์อะไรเอ่ยชอบกินปลาทู
แมวค่ะคุณตาย
โอ้
ถูกต้องค่ะถูก
เก่งจังเลย
โอ้ย
ต้อง มาถึงคำถามข้อต่อไปนะคะสัตว์อะไรเอ่ยที่ชอบซุกซนชอบปีนต้นไม้และชอบกินกล้วยค่ะ
กระรอกไหมคะคุณแมม
เอ๊ะ อะไรนะ
ทายเพิ่มไหมคะมันร้องเจี๊ยบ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 
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ลิงไหมคะ
เก่งมากค่ะคุณแมมมาอีกหนึ่งคำถามนะคะสัตว์อะไรเอ่ยอยู่ในน้ำก็ได้
เย้
อยู่บนบกก็ได้มีนิสัยดุร้ายและยังมีผิวหนังที่ขรุขระด้วยค่ะ
อุ๊ยในน้ำก็ได้
เอ๊ะ
บนบกก็ได้งูใช่ไหมคะคุณตาย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เอ๊ะ
เอ๊ะเต่าหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะครูต่ายจะบอกให้นะ
อืม
โอ้
คะมันคือจระเข้ค่ะ
โอ
อุ้ย
้
รู้ไหมคะเด็กๆจระเข้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากเลยนะคะวันนี้คุณครูก็มีนิทานเกี่ยวกับจระเข้มาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยค่ะไปชมกันเลย
นิทานเรื่องลิงกับจระเข้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพญาวานรตัวหนึ่ง รูปร่างใหญ่โตและสง่างาม ได้อาศัยหาผลไม้กินอยู่ ณ ริมชายป่าหิมพานต์ ในแม่น้ำนั้นได้มีจระเข้สามีภรรยาคู่หนึ่งได้อาศัยอยู่ วันหนึ่ง นางจระเข้ซึ่งได้ตั้งครรภ์เห็นพญาวานรนั้นร่างกายใหญ่โตและงดงาม กำลังหาผลไม้กินอยู่ที่ริมฝั่ง ก็ได้เกิดอาการแพ้ท้อง อยากจะกินหัวใจของพญาวานรขึ้นมา จึงได้ไปรบเร้าสามีว่าหากไม่ได้กินหัวใจของพญาวานรตัวนั้น นางและลูกในครรภ์คงจะต้องตายเป็นแน่ ด้วยความรักที่มีต่อภรรยา จระเข้ผู้ที่เป็นสามีจึงรับปากว่าจะนำหัวใจของพญาวานรมาให้นางกินให้ได้ จระเข้ผู้ที่เป็นสามีรอจนพญาวานรลงมาดื่มน้ำยันริมแม่น้ำ และก็ได้ว่ายน้ำไปหา และก็ได้กล่าวว่า
นี่ท่านวานร ที่ป่าอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำอ่ะ มีผลไม้มากมายเลยนะ แถมยังอุดมสมบูรณ์กว่าฝั่งนี้มาก ท่านน่าจะลองไปหากินอีกฝั่งนู้นดูบ้างนะ
พญาวานรได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกสนใจ แล้วก็ได้กล่าวไปว่า
ฮะ ข้าก็อยากไปหรอกนะ แต่แม่น้ำแห่งเนี้ยออกจะกว้าง ข้าจะข้ามไปฝั่งนู้นได้ยังไงล่ะ
จระเข้รู้ว่าพญาวานรนั้นหลงกลแล้ว จึงทำเป็นมีน้ำใจ อาสาไปส่งพญาวานรยันฝั่งตรงข้าม พญาวานรจึงได้กระโดดขึ้นไปนั่งบนหลังของจระเข้ ทว่าเมื่อว่ายน้ำออกไปพ้นฝั่ง ยันไม่ทันไร จระเข้ก็พาพญาวานรดำลงไปในน้ำ พญาวานรจึงได้ถามถึงเหตุผลว่าทำไมจระเข้ถึงทำอย่างนี้ จระเข้จึงได้บอกไปว่า
ภรรยาของข้าแพ้ท้องอ่ะ อยากกินหัวใจของท่าน ข้าเลยต้องพาท่านไปให้นางกินหัวใจยังไงเล่า
พญาวานรจึงได้บอกไปว่า
โห ดีแล้วล่ะที่ท่านบอกความจริงกับข้า อันที่จริงหัวใจของข้าไม่ได้อยู่กับตัวข้าหรอกนะ เพราะว่าข้าน่ะกลัวว่าเวลาที่ปีนป่ายหาอะไรกิน มันจะทำให้หัวใจของข้าไปกระแทกกับต้นไม้ แล้วแตกสลายได้ ดังนั้นข้าจึงถอดหัวใจไว้ที่อื่นน่ะ
จระเข้จึงได้เอ่ยปากถามไปว่า
ถ้าเช่นนั้น ท่านเก็บหัวใจของท่านไว้ที่ใดเล่า
พญาวานรได้ชี้ไปยังต้นมะเดื่อริมแม่น้ำที่มีผลและสุกห้อยระโยงระยาง แล้วก็บอกว่าตนเองนั้นได้แขวนหัวใจไว้ที่ยอดไม้นั้น หากจระเข้อยากได้หัวใจของตนไปให้ภรรยา ก็พาตนเข้าฝั่งสิ แล้วตนก็จะเอาหัวใจมามอบให้กับจระเข้ จระเข้ได้ฟังก็หลงเชื่อ จึงได้รีบว่ายน้ำพาพญาวานรกลับเข้าฝั่งทันที เมื่อไปถึงพญาวานรก็รีบกระโดดลงจากหลังจระเข้ แล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นมะเดื่อ พร้อมกับพูดว่า ฮ่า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 
จระเข้เอ๋ย ทำไมท่านถึงถูกลวงหลอกได้ง่ายดายเช่นนี้เล่า
ฮ่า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 
เชื่อคนง่ายจริงๆเลยอ่ะ หรือว่าจะมีสัตว์ตัวใดสามารถผูกหัวใจไว้ที่ยอดไม้ได้ ท่านเนี่ยช่างโง่เขลาจริงๆเลย ถ้าข้าไม่มีหัวใจ ข้าก็ไม่มีชีวิตนะสิ
จระเข้ได้ฟังคำเยาะเย้ยนั้น ก็ทำได้เพียงว่ายน้ำกลับไปหาภรรยาด้วยความเจ็บใจ เสียใจอะ
เด็กๆ คะ ถ้าคนเรามีไหวพริบปฏิภาณที่ดี และมีความช่างสังเกต จะสามารถรับรู้ถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเอง รวมทั้งยังสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงที ทำให้เรารอดพ้นจากอันตรายได้ เหมือนกับพญาวานรที่รู้ถึงความผิดปกติของจระเข้จึงหลอกให้จระเข้พาเขากลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ
มาถึงคำถามของน้องๆเตรียมอนุบาลและอนุบาลหนึ่งนะคะ พญาวานรคือตัวอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะลิงนั่นเองค่ะ ภรรยาของจระเข้แพ้ท้องอยากกินอะไรคะ หัวใจของพญาวานรนั่นเองค่ะ
ค่ะคำถามของพี่อนุบาล2และอนุบาล3นะคะจระเข้หลอกพญาวานรว่าอะไร ใช่แล้วค่ะบอกว่าอีกฝั่งของแม่น้ำมีผลไม้เยอะแยะค่ะ คำถามต่อไปนะคะ พญาวานรบอกจระเข้ว่าหัวใจของเขาอยู่ที่ไหน ค่ะหัวใจแขวนไว้บนปลายยอดไม้นั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะครูกิ๊กครูแมมนิทานสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
แล้วเด็กๆล่ะคะ ชมคลิปนิทานสนุกไหมเอ่ย คุณครูยังมีนิทานสนุกๆอีกมากมาย คอยติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ